เร็วเร็วเร็ว
สิ
โอ้ยมีอะไร
เอามาให้ครูดูเดี๋ยวนี้
เนี่ยครูทำไมอ่ะ
โอ้ยเธอ เธอจะมาขายเครื่องสำอางเหรอเนี่ย
เร็วเร็วเดี๋ยวจะไม่ทันค่าไปพี่จะเติมหน้าไม่ทันเร็วเร็วเร็ว
โอ้รอด้วย
ครูเลย
โอ้ยอย่ารอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดิพี่ขอเติมหน้าก่อนแป๊บนึงเพราะผู้ชายห้องพี่หล่อมาก ถือถือให้พี่หน่อย
โอเคโอเค ขายเครื่องสำอางค่ะขายเครื่องสำอางค่ะ
บ้าบอกเดี๋ยวดิ
นั่นไงไหม เห็นปะ ตามที่พี่บอกเป๊ะ
เออใช่เดี๋ยวมาแอบแต่งหน้าอีกละ
เออเราต้องบอกครูเพราะคะแนนความประพฤติเราไม่มีแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะไม่ได้ไปเข้าค่ายอีก
ใช่ใช่ไปบอกครูเหน่งบอกครูเหน่ง
ใครหนึ่งใครครูหนึ่ง
ครูหนึ่ง
อ๋อ
ชอบเรียกว่าครูเหน่งอ่ะน่ารักดี
แหมคิดอะไรกับครูปะเนี่ย
เออบาย
เออเราต้องรีบบอกครูนะจะได้มีคะแนนความประพฤติ
ไปไปไปหาครูเหน่ง
แล้วครูอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้
แล้วเราต้องเดินรอบโรงเรียนเนี่ยนะ
เออไป ไปหอพักครูไปไปไป
เออใช่ไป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 
นี่
เร็วๆสิพี่ไม้
สิ ตาเติมตาก่อน
อันนี้ไฮไลท์จมูก
แพ้สมุกไม่เป็นไรเติมตาไปเลย
ครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
อ้าว
ครับนี่ครับ
อะไรกันเนี่ย
ไม่มีอะไรครับก็ผมก็เป็นเด็กดีแบบปกติอยู่แล้วครับ
ใช่
ไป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 
ไปไป
มีพิรุธด้วยเนี่ยสองคนเนี้ย
ไม่รู้อะไรคร
วันนี้ครูสวยูมากเลย
คิดอะไรกู
มา
ครูครับ ผมได้ยินมาว่าใหม่ชอบมาสายใช่ไหมครับ
ใช่ไม่จังอะชอบมาสายมากไม่รู้ไปทำอะไร
และผม ผมรู้ครับว่าใหม่มันทำอะไร
ทำอะไร
เพราะว่ามันแอบแต่งหน้าในโรงเรียนครับครู
ครับผมตอนครูยังไม่เข้าเรียน
ฮะ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่
ผมจะโม้ทำไมวะหน้าผมยังเหมือนคนโม้เหรอแล้วก็อย่าลืมเพิ่มคะแนนความคิดผมด้วยนะครับ
เออได้ได้ได้เดี๋ยวครูจัดการใหม่จังก่อน บอกหลายครั้งแล้วเด็กคนนี้เนี่ยทำไมไม่รู้จักจำ
ใช่ครับมันไม่จำเลยใหม่นะอุ้ย
ไปพาครูไปหาสิ
ไปไหมนำเลยเป็นอะไรไหมนำ
พร้อมแล้ว ไปเร็วกิวดิ มีคนเห็น
นี่เธอใหม่จัง
สวัสดีค่ะคุณครู
ทำไมเธอไม่เข้าห้อง
กำลังจะเข้าค่ะคุณครูพอดีว่าเมื่อกี้หนูไปกินข้าวค่ะแล้วก็พักนานไปไหนก็เลยกำลังจะเข้าห้อง
ทำตัวมีพิรุธซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะครูหนังสือค่ะหนูจะเข้าเลยนะคะครูรอในห้อง
แน่ใจนะครับว่าหนังสืออะ
ใช่เดี๋ยวขอแยกไปเรียนกันนะคะ
ครับพวกเราเห็นหมดแล้ว
ไหนเอามาดูสิเอามาดู
อะไรอะครูก็หนังสือไง
เอามาดู
แน่ใจเปล่า
ไหนดูสิอ่ะเธอถือโทรศัพท์ครูสิ
หนังสือของวิชาครูไงคณิตศาสตร์ไง
ได้ครับ
ไหนเกลลี่หลบ
อะไรอะครูไม่มีอะไร
เอามาให้ครูดูเดี๋ยวนี้
เนี่ยครูทำไมอ่ะ
โอ้ยเธอ เธอจะมาขายเครื่องสำอางเหรอเนี่ย
ก็ครูค่ะก็ตอนเที่ยงหน้าหนูมันชอบเยิ้มก็เลยเอามาเติมนิดหน่อย
ที่นี่เขาไม่ได้อนุญาตให้เธอมาแต่งหน้าในโรงเรียนเธอมาเรียนเธอแต่งหน้ามาทำไม
ใช่ใช่ใช่เอามาทำไมเนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่ นิสัยไม่ดี
ดูนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขายังไม่แต่งเลยเห็นไหมน่ารักปิ๊งปิ๊งเนี่ย
ก็ครูเอากล้องมาถ่ายรูปทุกวันเลยครูไม่อยากให้นักเรียนสถาบันครูสวยบ้างหรอเวลาโรงเรียนอื่นมาเห็นน่ะ
สวยก็สวยธรรมชาติสิเธอดูเธอที่เนี่ยโอ้โห
ธรรมชาติลงโทษหนูแล้วครู
พกมาเนี่ย เธออย่าเถียงครูนะครูจะยึดเครื่องสำอางเธอทั้งหมด
ครู ยืดได้ไงหนูซื้อมาแพงนะเนี่ย
ไม่ได้
ยึดเลยครับเอาหนักๆยึดไปเลย
ยึดแล้วครู
ใช่ต้องยึดแล้วเรียกผู้ปกครองเธอมาพบครูด้วย
ยกเราไปไหน ครูคะสิบคะแนนหนูจะไม่เหลือแล้วนะคะครู
เข้าใจไหม ไม่ต้องเอาผู้ปกครองเธอมาฉันไม่ได้อนุญาตให้เธอเอามาเข้าใจไหม
ค่ะ
ไปเธอสองคนไปกับครูเกลลี่
ค่ะ
ไปกับครูอย่าไปทำตามพี่เขานะ
ค่ะ
ไป เข้าห้องเรียน
อืมขอนะ
นำเลยครับคุณครู
หนูเหลือเก้าสิบเก้าคะแนนแล้วพี่
ไป
แค่สิบคะแนนมาทำเป็นบ่นเรานี่ เราไม่มีสักคะแนนยังไม่บ่นเลยอุ้ย ครูครับอย่าลืมให้คะแนนผมด้วยนะครับ
ได้
ขอเยอะๆนะ
เอาแบบเบิ่มๆเลย
ให้เต็มร้อยทุกคนเลย
โอ้
ไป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 
อืม
เข้าห้อง
อะไรเนี่ยแล้วเครื่องสำอางจะซื้อมาเป็นพันเลยฉันต้องหน้าสดมาโรงเรียนเหรอวะเนี่ยเครื่องสำอางไม่เหลือแล้วอ่ะ เข้าเรียนคาบนี้ถ้าเครื่องสำอางไหลจะต้องไม่สวยแน่ๆเลยอ่ะ ทำไงดีเนี่ย